ยัง เริ่มยัง สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ มหาสารคามนะคะ พบกับช่องบ้านพักครูออกสาวค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นวิไลพละนะคะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นห้องเครื่องพระตาพรนะคะ แล้วก็วันนี้พิเศษค่ะ จะมีลูกชิ้นขายด้วยเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เป็นแม่ค้านะคะ
ทักทายหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาดูลูกชิ้นกันค่ะ เป็นลูกชิ้นยืนกินเหรอคะ
อ่า
อลังการมาก
โอ้โห
อันนี้ลูกชิ้นอะไรคะ ลูกชิ้นอย่างนี้ฮะ หมูดิอันนี้ดิ
เนื้อ
อ๋อ อันนี้เอ็นหมู
เอ็นหมูเอ็นเนื้อ
อันนี้เอ็นเนื้อ เลิศมากค่ะ
เลิศ แม่ค้าเป็นไงบ้างคะ
แม่ค้าสวยมากนะคะ ร้านนี้นะคะ ก็ เดินทางไปทางนู้นนะคะเจ้าของร้านตัวจริง
โอ้โหบอสของเราอย่างหล่อพ่อ
สวัสดีครับ
เออ เฮีย เฮียโส
ก็เลยเห็นช่อง YouTube อันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งสาขานะคะ ที่มาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เป็นลูกชิ้นยืนกินนะคะ ตามกระแสของน้องลิซ่า อ่ะเดี๋ยวผู้ชมค่ะ ว่าเขา วันนี้เปิดร้านวันแรกนะคะ
โอ้โห อะไรเนี่ย
อ๋อเปิดร้านวันแรก
พริกดีนะคะ
เดี๋ยวเราจะมายกช่วยนะคะ
คน
เขาไม่มีผงชูรสเหรอคะ
คนขายไม่ค่อยดู เนี่ยสูตรต้องมีอันนี้ด้วยนะ น้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจานด้วยเหรอ
เปิดมา ช่องบ้านพักกูออกสาวขอถ่ายทำนะคะ
ค่ะเดี๋ยวมาดู ไปดูลูกชิ้นก่อนค่ะ
อ่าดูอีกแล้วเหรอ
ค่ะลูกชิ้นของเราก็จะมีอันนี้คือเปิดร้านวันแรกนะคะ
อ่า
ใครที่สนใจก็สามารถมากินได้นะคะเปิดวันแรกค่ะ มาดูตรงหม้อทอดค่ะหม้อทอดของเรานะคะจะทอดอยู่ที่อุณหภูมิ 40 องศานะคะ
หม้อทอด โอ้โห เป็นหม้อทอดแบบ
เป็นหม้อทอดไร้น้ำมัน เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะจะทอดอยู่ที่ความร้อน40 องศานะคะซึ่ง
อืม
กรมอนามัยก็ได้
เหมาะสำหรับคนที่
ให้
ควบคุมน้ำหนักเนาะ
ใช่ค่ะไม่กรมอนามัยก็ ทำเป็นมาตรฐานให้เรานะคะว่าต้องทอดที่ความร้อน
อ่าอ่า
40 องศาแล้วก็ระยะเวลากี่นาทีนะคะ
โอเค อ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูน้ำจิ้มกันค่ะเป็นน้ำจิ้มสูตรผีบอก
เลิศ
นี่
ว้าว
อร่อยมากเลยนะคะเราชิมไปแล้วนะคะอร่อยจริงๆนะคะ ด้านนี้นะคะจะมีเก้าอี้ให้นั่งรอนะ
เก้าอี้อย่างราชนิกุลน่ะ
เก้าอี้แบบราชนิกูลเลยนะคะเนี่ย ก็นั่งรอค่ะ ก็พี่สาวเรา
พิกัดพิกัด ลูกค้าเหมารถสิบล้อ
พิกัดหน้ามหาวิทยาลัยการ กีฬาแห่งชาตินะคะมมสเด้อพี่น้อง
โอ้โห โอเคเนาะ
น่ารัก หน้าร้านก็จะประมาณนี้
โอเคไหม
ทายพนักงานเนี่ย
พนักงานคุณพี่อ้ำสุดสวยของเรา พร้อมบริการ กับใบหน้าอันสวยสดทุกเช้า เนาะแม่ โอเคนะ
ค่ะ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะคะ
อ่า อ่ะ เฮียมีอะไรฝากไหมคะ
มาอุดหนุนนะคะ
โอ้โหเฮียของเราอย่างรอ